อาจารย์ทวีวงศ์ปิดท้ายค่ะ รัฐบาลและกทมค่ะ
ก็คงต้องคุยกันให้ชัดว่าจะทำยังไง
อันนี้ชัดยัง
ยัง ผมบอกได้ยังไม่ชัดพูดอย่างนี้เนี่ยนะครับว่าวิธีปฏิบัติอยู่ตรงไหนเพราะว่าเหนือรังสิตขึ้นไปเนี่ยกทมหรือเปล่า
ไม่ใช่
นะฮะอันนี้คือคำถาม ว่าตรงนั้นเป็นจังหวัดอะไรอ่ะคนกทมผู้ว่ากทมสามารถบอกเขาได้ไหม แล้วรัฐบาลกลางนี่ควรจะต้องเป็นคนประสานใช่ไหมครับเขาไปคุยกับเขาว่าอยู่ยังไงเสียน้ำจะต้องมาทางนี้
อืม
มันต้องยอมรับหน่อยแต่ว่าการตัดสินใจแต่ละครั้งเนี่ยนะครับเรารู้อยู่แล้วมีเกิดความเสียหาย
ค่ะ
ก็อาจจะต้องมีการสัญญาอะไรบ้างนะครับคือมันต้องเกิดความเสียหายต้องชดเชยยังไง
อืม
แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ บอกได้เลยนะครับพวกเราไม่ค่อยจะเชื่อแล้วข้อมูลทั้งหลายแหละนะครับว่าออกมาจะทุ่มแถวนั้นทุ่มตรงนี้จะทุ่มตรงนั้นทุ่มอย่างนี้ตรงนี้ความเชื่อมั่นอยู่ตรงไหน ทำยังไงให้ประชาชนเชื่อมั่น ว่าจะช่วยเขาจริงทำยังไงและคนกทมเองเนี่ยตอนนี้จะสังเกตได้นะครับว่าในเมื่อคนคนอื่นเขาเดือดร้อนจะสังเกตว่าเขาจะไปช่วยกัน แต่คนที่ไปช่วยก็เจอปัญหาแล้วตอนนี้นะครับผมบอกได้เลย
คืออะไรคะอาจารย์
นะ เมื่อกี้ผม
รายการนี้พูดได้หมดค่ะอาจารย์
พูดได้หมดนะฮะ
ค่ะ
พอเราจะส่งเด็กเราเข้าไปทำงานเขาบอกต้องใส่เสื้อสีแดงเข้ามา แค่นี้เราก็เรียกเด็กกลับแล้ว นะ
อืม
อันนี้ก็เป็นอันที่เราเจอวันนี้นะครับบอกได้เลยเพราะฉะนั้นเป็นคำถามที่ถามว่า เราต้องการจะไปช่วยเขานะครับเขาเดือดร้อนนะครับแต่เจอว่า ถ้าจะเข้ามาให้ใส่เสื้อสีแดงมาด้วยมันหมายความว่าไง มันเป็นวิกฤตแต่ใช่ไหมซึ่งเรากำลังจะเข้าไปช่วยแต่เขาพูดแค่คำนี้ออกมานี่เราก็บอกไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วอ่ะมันเหมือนกับแบ่งชั้นวรรณะแบ่งแล้ว ก็เราจะทำยังไงอ่ะ
อืมคือ
เห็นว่าคนยังไม่ยอมรับซึ่งกันและกันอยู่เลย
อาจจะไม่ใช่นโยบายนะอาจารย์อาจจะท้องถิ่นค่ะ
อาจจะไม่ใช่คือ
คือแต่เจออุปสรร
มันเป็นอุปสรรคซึ่งรัฐบาลจะต้องมองตรงนี้และเข้าไปเคลียร์ตรงนี้ให้ได้
คใช่ไหมคะอุปสรรค ให้นโยบายไปเลย
ดูว่าเลยว่าจะเอายังไงความช่วยเหลือจะเข้ามายังไงจะเอาใครมาช่วยแล้วจะช่วยได้บ้างมาแค่ไหน
ช่วยกันช่วยกัน ค่ะ
นะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่มากนะครับบอกเลยว่าคนที่ตั้งใจไปช่วยเนี่ยเขาถอยหมดแล้วตอนนี้นะครับ
อืม
ในสายผมเนี่ยเรียกว่ากลับกันเป็นแถวแล้ว
อืม
ซึ่งมันไม่น่าจะเกิดอันนี้
ค่ะเพราะมันวิกฤตแล้วตอน
มันวิกฤตแล้วเราตั้งใจไปช่วยแล้ว